เจริญสุขสาธุชนทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 ขออ่านอนุโมทนาบุญท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับทางวัดป่าวิสุทธิคุณเมื่อวานนี้ เมื่อวานวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 มีท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในรายการต่างๆดังต่อไปนี้ สร้างหอฉัน มีนายพงเทพสิริโท 1,000 บาท ตั้งกองทุนสังฆทาน มีคุณกฤษพล คุณจุไรรัตน์จรจบโชค อุทิศให้พ่อสวงแม่เนียมแก่นจันทร์100 บาท ขออภัย 300 บาท คุณจันทนาสุวรรณแสงและครอบครัว อุทิศให้หลวงปริพลพจนพิสุทธิ์100 บาท พันเอกหญิงสมาพรวัฒนภูติและครอบครัว100 บาท นายรุ่งเพชรศิลานิน20 บาท นายสมศักดิ์รักษาวงศ์20 บาท นางสาวศรีแสงเดือนเจริญกิติตระกูล10 บาท นางสาวมุทิตาชิตาเมธา10 บาท ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติม มีคณะศิษย์ ทำบุญถวายหลวงพ่อธรรมชโยชัยบูรณ์ธรรมชโย100 บาท ทำบุญทั่วไปมีพระครูกิติจันทโรภาส บูชาธรรมหลวงพ่อสดตั้งกองทุนสังฆทานสร้างหอฉันเจาะน้ำบาดาลสร้างวิหารวรทาน100 บาท นางทองก้อนอยู่สมบูรณ์ถวายสังฆทานและบำรุงน้ำไฟ อุทิศบุญให้เตี่ยเซงตีแม่กิมเองนายคำรณแซ่กัง100 บาท อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดป่าวิสุทธิคุณ ขออนุโมทนาบุญท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับทางวัดป่าวิสุทธิคุณที่ได้เอ่ยนามมานี้นะ วันนี้ก็คงจะให้ ศึกษา นะฮะอนาคตวงศ์ ซึ่งเป็นคัมภีร์ ที่ พระกัสสปะเถระ เป็นพระเถระชาวอินเดียใต้ ได้รจนาถึง พระมหาโพธิสัตว์เจ้า ที่จะเสด็จอุบัติตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต นะฮะ ซึ่งได้รจนาไว้เมื่อปีพุทธศักราช 1700 เศษ องค์แรกที่ให้ศึกษาไปแล้วก็คือ พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์นะฮะ จะได้เสด็จอุบัติตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้ ทีนี้ ก็มาถึง พระ มหาโพธิสัตว์เจ้าที่จะตรัสรู้ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อจากพระศรีอริยเมตไตรนะฮะ ก็คือพระรามพุทธเจ้า เรื่องราวในคัมภีร์ อนาคตวงศ์ ท่านพระกัสสปะเถระได้รจนา ไว้แปลความไทยได้ดังนี้นะ ดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญ ในสมัยที่ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเสื่อมไปแล้ว ในภัทรกัปนี้ ไฟจะไหม้ปฐพีผืนนี้ เมื่อภัทรล่วงไปแล้วเกิดสุญญกัป มีอายุหนึ่งอสงไขยแล้ว นี่ตรงนี้เนี่ยให้สังเกตว่า หลังจากกัปวินาศแล้วด้วยไฟ นะฮะ แล้ว การตั้งกัปขึ้นมาใหม่ แต่ก็ใช้ระยะเวลานานมากเลยนะ ช่วงที่ตั้งกัปขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็ จะไม่มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระเจ้าจักรพรรดิ นะเสด็จอุบัติขึ้น เพราะท่านกล่าวว่าเป็นสุญญกัป นานแค่ไหนนานหนึ่งอสงไขยเลยนะ หนึ่งอสงไขยนี่นานมากเลยนะ หนึ่งอสงไขยนั่นแปลว่านับไม่ถ้วน นะฮะ เข้าใจว่าอสงไขยเนี่ยในความหมายนี้น่าจะหมายถึงกัปนับไม่ถ้วนหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นก็นาน เอามาดูต่อเมื่อสุญญกัปล่วงไปแล้ว ก็เกิดมันดกัปขึ้นหนึ่งกัป ในมันดกัปนั้นมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์เสด็จอุบัติ คือพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ารามะพระองค์หนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปัสเสนะ พระองค์หนึ่ง ตรงนี้อธิบายแทรกนิดหนึ่ง ว่าในช่วงสุญญกัปหนึ่งอสงไขยเนี่ย โอกาสที่ สัตว์โลก จะเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันก็มีได้มากนะ เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่เราศึกษาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับคำพยากรณ์ซึ่งไปในอนาคตนี้ที่ไกลแสนไกลเลยนะ ถ้าเป็นจริงตามนี้ เราก็ต้องเตรียมตัวว่า ถ้าเรายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน หลังจาก พระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเสื่อมไปแล้ว แล้วเรายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกเนี่ย ในช่วงสุญญกัปหนึ่งอสงไขยเนี่ย เราจะเกิดอย่างไร ซึ่งเรากำหนดไม่ได้แน่นอน แต่ เราสามารถที่จะสั่งสมกุศลคุณความดี นะฮะในช่วงที่เรายังมีอยู่เนี่ย ให้ ได้พบพระศรีอริยเมตไตร นะแล้วก็ได้มีโอกาส กระทำ กุศลกรรม นะถวายพระศรีอริยเมตไตร นะก็เหมือนกับ พระเถระหลายองค์เช่น ที่เคยยกตัวอย่างให้ท่านศึกษาคือพระโสนโกลิวิสเถระนั่นแหละ นะ หรือพระ ภักกุละเถระ ได้ทำกุศลกรรม นะ ถวายแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอโนมัทสี แล้วก็ด้วยอานิสงส์นั้นทำให้ ท่องเที่ยวอยู่ใน เทวโลกแล้วก็มนุษยโลกคือไม่ไป อบายภูมิเลยตลอดหนึ่งอสงไขย นะจนได้มาพบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระและจึงตั้งความปรารถนา เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ข้อมูลตรงนี้ เนี่ยแหละที่ให้ศึกษาว่าทำไมเราต้องศึกษา เพื่อจะได้เตรียมตัว นะฮะ สร้างกุศล ผลบุญนี่ให้มันมากๆบำเพ็ญบุญบารมี ให้มากๆเข้าไว้นะฮะ เอาทีนี้มาดูต่อ ในการนั้น สรรพสัตว์จะมีอายุกำหนดหนึ่งอสงไขย นะฮะหนึ่งอสงไขยเนี่ย ก็คืออายุเนี่ยยืนยาวจนนับไม่ถ้วนเหมือนกันอันหนึ่งอสงไขยคือหนึ่ง อสงไขยปีนะ เมื่อใดคนทั้งหลายเสื่อมจากอายุหนึ่งอสงไขย แล้วก็ทอนลงมา ได้มีอายุ 90,000 ปี เมื่อนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ารามราช จะเสด็จอุบัติในโลกก่อนพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระชนมายุ 90,000 ปี ทรงมีพระวรกายสูง 80 ศอก มีต้นจันทร์เป็นต้นไม้ตรัสรู้ แสงสว่างพระพุทธ แสงสว่างพระพุทธรัศมีครุวนาดังธงชัย สว่างไสวในอากาศทั้งมวลตลอดกาล เป็นนิจ ครั้งนั้น ด้วยพุทธานุภาพได้บังเกิดต้นกัลปพฤกษ์หนึ่งต้นแล้ว มหาชนทั้งปวงอาศัยต้นกัลปพฤกษ์เลี้ยงตนตลอดกาลเป็นนิจ คือต้นกัลปพฤกษ์เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ผู้ที่ไปขออะไร นะจากต้นไม้ในเรื่องปัจจัยสี่สิ่งอำนวยความสะดวกได้ทั้งนั้นเลย จะเรียกว่าเป็นต้นไม้สารพัดนึกก็ได้นะฮะ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ารามะสรรพสัตว์พากันไปสู่สวรรค์แสดงว่าไปสู่สุคติโลกสวรรค์บรรลุมรรคผลนิพพาน กันหมดไม่มีไป อบายภูมิเลย ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ารามราช ทรงบำเพ็ญบารมี10ประการบารมีข้อหนึ่งปรากฏชัดแล้ว จึงทรงได้สมบัติด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าโพธิสัตว์ ในการแห่งพระสัมมาสัมในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามราชนะได้เป็นมานพ นามว่านารทะ ในการนั้นนารทมานพได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์ด้วยพระอนุพยัญชนะ80อันเหล่าเทวดามีพระอินทร์และพระพรหมเป็นต้นแวดล้อมแล้ว คิดว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้พบยากแสนยาก เราจะมีประโยชน์อะไรด้วยอัตภาพที่น่ารังเกียจ เราจะกระทำตนให้เป็นประหนึ่งประทีปทอง บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นคิดแล้วถือเอาผ้าสองผืนชุบน้ำมันให้ชุ่มแล้วพันตั้งแต่ศีรษะจนถึงฝ่าเท้า จุดไฟบนศีรษะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เขาได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ด้วยการถวายร่างกายและชีวิตนี้ ขอจงเป็น ปัจจัยแห่งสัพพัญญุตญาณเถิด ในการนั้น พระ กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์นารทมานพ ในท่ามกลางบริษัทสี่ พระศาสดาทรงพยากรณ์ว่าดูก่อนนารทมานพผู้เจริญ เมื่อไฟไหม้ภัทรกัปนี้ได้มีสุญญกัปมีอายุหนึ่งอสงไขย เมื่อสุญญกัปล่วงไปแล้วเกิดมีมันดกัปขึ้นแล้ว ในอนาคตในกัปนั้นท่านนั้น ในกัปนั้น ในอนาคต ในกัปนั้นท่านนั้นจักบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ารามะ ในการนั้นนารทมานพมีไฟลุกโพลงแล้วตลอดหนึ่งคืน จุติคือเคลื่อนหรือตายนะ จุติแล้วบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ในสถานที่บูชาได้เกิดพุ่มดอกปทุมแล้ว มหาชนทุกจำพวกเห็นพุ่มดอกปทุมแล้วสรรเสริญว่า นารทมานพนี้จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์หน้าอัจฉริยะในอนาคตจริงแท้ แล้วพาการบูชาเป็นการบูชาอันยิ่งใหญ่ ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญ ด้วยผลแห่งการถวายพระวรกายและชีวิต พระรามราชโพธิสัตว์จักเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ด้วยผลแห่งการบูชาด้วยสรีระ ได้เป็นพระ ผู้มีพระภาคเจ้ามีพระวรกายสูง80 ศอกนะนี่ ผลแห่งการบูชาด้วยสรีระทำให้มีพระวรกายสูง80 ศอก ด้วยผลแห่งการถวายชีวิตได้ทรงบังเกิดมีพระชนมายุ 90,000 ปีนะ ด้วยผลแห่งพระวรกายมีไฟลุกโพลงตลอดหนึ่งคืนแสงสว่างแห่งพระพุทธรัศมี จะส่องสว่างคืนเป็นนิจ แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ได้มีแสงสว่างลดน้อยไปแล้วคือแสงพระรัศมีจากพระวรกายก็คือพระจัพพรรณรังสีนี่สว่างกว่าดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อีกนะ ดูก่อนธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญคนทั้งมวล ไม่ได้มรรคผลในศาสนาของเรา บำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้น ในศาสนาพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ไม่ได้มรรคผลแล้วจงปรารถนาพบพระศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด นะนี่ก็ จบเรื่องราวของ พระรามสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่พระกัสสปะเถระท่านรจนาไว้ ทีนี้มาต่ออีกองค์หนึ่งแล้วกัน นะอีกองค์หนึ่งนี่เป็น พระธรรมราชาพุทธเจ้า ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญ เมื่อศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว ในกัปนั้นคนทั้งหลายบังเกิดมีอายุ 50,000 ปี ในกาลนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล จักเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมราชพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยในสมัยพุทธกาลก็เป็นพระราชาในแคว้นโกศลนะ ฮะมี ราชธานีคือเมืองสาวัตถีนั่นนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระชนมายุ 50,000 ปีทรงมีพระวรกายสูง16 ศอก ทรงมีต้นกากระทิงเป็นต้นไม้ตรัสรู้ เมื่อพระศาสดาเสด็จดำเนินดอกประทุมใหญ่2 ดอกจากชำแรกแผ่นดินรองรับพระบาททั้งสอง ดอกประทุมดอกหนึ่งมีประมาณเท่าล้อรถ พระบาททั้งสองประทับยืนบนดอกประทุมที่ตั้งไว้แล้ว เกิดมีดอกประทุมดอกหนึ่งแล้วด้วยแก้ว7 ประการณสถานที่ประทับนั่ง มีต้นกลาประพฤกษ์อุบัติขึ้น1 ต้น มหาชนทุกคนอาศัยต้นกลาประพฤกษ์เลี้ยงชีพ คนทั้งหลายไม่ต้องทำไร่ไถนา ไม่ต้องทำมาค้าขายด้วยพุทธานุภาพสมบัตินี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญ พระโพธิสัตว์นั้นได้บำเพ็ญบารมี10 ประการปรากฏบารมีข้อหนึ่งชัดแล้ว ได้ จึงทรงได้สมบัตินี้ ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญ ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ พระโพธิสัตว์ปัสเสนะ ได้เป็นสุทธมานพแล้ว ในกาลนั้นสุทธมานพรักษาปทุมที่มีดอกในสระแห่งหนึ่งทุกวัน เขาเก็บดอกปทุมวันละ2 ดอกไปขาย เขาซื้อข้าวสาร7 กำมือด้วยค่าดอกปทุม2 กำเลี้ยงชีพด้วยดอกปทุมนั้นวันหนึ่งเขาเก็บได้ดอกปทุม2 ดอกเดินไปขายตามทาง ขณะนั้นพระโกนาคมนะ พุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตยังหมู่บ้าน ได้ทอดพระเนตรเห็นสุทธมานพ ทรงพิจารณาสุทธมานพนี้ ด้วยพระสัพพัญญุตญาณทรงพระดำริว่า สุทธมานพนี้เป็นพุทธวงศ์ ครั้นบำเพ็ญบารมีแล้ว ก็จักเป็นพระพุทธเจ้า บัดนี้เราจักพยากรณ์หน่อแห่งพระพุทธเจ้านี้ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้ว จึงได้ทรงยิ้มแย้มแล้ว มานพได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงยิ้มแย้มให้ปรากฏ จึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระโลกนาถผู้เจริญ ข้าพระองค์มิใช่ญาติมิใช่สหาย เพราะเหตุไรพระองค์จึงทรงยิ้มแย้มให้ปรากฏเล่า พระบรมศาสดาได้ตรัสพระดำรัสว่า ดูก่อนสุทธมานพผู้เจริญ เจ้าคนเดียวเป็นน้องชายร่วมมารดา ร่วมบิดาเดียวกับเรา มานพได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นน้องชายของพระองค์เมื่อไหร่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมานพผู้เจริญ เมื่อภัทรกัปนี้ล่วงไปแล้ว มันดากัปเกิดขึ้นแล้ว ในกัปนั้นมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์เสด็จบังเกิดขึ้น รามราชจักเป็นพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่แรกเมื่อพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว ผู้เจริญจักเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมราช เราจักเป็นพระพุทธเจ้าก่อน ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าในภายหลัง เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่า ท่านจักเป็นน้องชายของเราด้วยประการฉะนี้ สุทธมานพสดับพระพุทธพจน์ทำจิตให้เลื่อมใสดำริว่า ธรรมดาว่าพระพุทธพจน์นี้ไม่มีเป็นสองเป็นจริงแท้สม่ำเสมอ เราใช้ค่าขายดอกปทุมสองดอกเลี้ยงชีพ บัดนี้จักถวายดอกปทุมสองดอกเป็นทาน แก่พระพุทธเจ้า จึงน้อมนำดอกปทุมสองดอกเข้าไปถวายพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าทรงรับเอาดอกปทุม ประทับนั่งเหนือดอกปทุมสองดอกแล้ว สุทธมานพเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งบนดอกปทุม คิดอย่างนี้ว่า ขอแสงดวงอาทิตย์อย่าแผดเผาพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย